สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอจะมาทำเลยก็คือพฤษภาฟ้าใหม่จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แม่หมอเคยทำคลิปนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ช่วงเมษา ช่วงเมษาจะเข้าพฤษภาอะไรประมาณนี้แหละ เพราะว่า ไม่รู้สิมันมีพลังงานของบางคนที่กำลังจะได้มีชีวิตใหม่ในช่วงพฤษภา คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมาตั้งแต่ต้นปีอ่ะ มันมีสภาวะความเปลี่ยนแปลงมา จนถึงพฤษภามันเป็นเลเวลใหม่ มันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การได้ใช้ชีวิตใหม่ๆไปเรื่อยๆอ่ะ ทุก step เมื่อคุณก้าวย่างเข้าสู่เดือนพฤษภามันเป็นอะไรที่คุณชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจจะยังชัดเจนไม่มากที่สุด แต่เชื่อเถอะมันเป็นสารตั้งต้นของความชัดเจนในชีวิต ดังนั้นถ้าคนที่มีพลังงานที่แม่หมอพูดไปนะ เกี่ยวกับ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย เรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะ มันจะไปในทิศทางใด มันจะเป็นฟ้าใหม่ของคุณในด้านใด เรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ในวันนี้แม่หมอขอเช็คพลังงานของพวกคุณก่อน ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้าง สภาวะอารมณ์ว้าว สภาวะอารมณ์ สภาวะจิตใจของคุณอยู่ในช่วงไหนกันแล้ว ตอนนี้คุณเจิดจรัสมากๆ คุณรู้สึกว่ามีความสุข มีวิสัยทัศน์ ที่กว้างขึ้น คุณเข้าใจภายในของตัวเอง คุณเข้าใจแล้วว่า ตัวตนข้างในของคุณน่ะ ต้องการนำทางคุณไปอยู่ในจุดที่สูงกว่านี้ ภายในของคุณน่ะนะ จิตใจของคุณลึกๆอ่ะ คุณต้องการที่จะพัฒนาทางด้านข้างในเลย จิตวิญญาณของคุณเลยอ่ะ ให้อยู่ในจุดที่ดีขึ้น สูงขึ้น สว่างขึ้น แล้วตอนนี้คุณก็เปลี่ยนตัวเองมาได้ระดับที่ดีมากๆแล้ว สวยงามสง่า มากๆ แจ่มเจิดจรัสส่องแสง เปล่งประกายออร่าในตัวเอง แล้วมันเป็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีนะ เพราะอย่างที่แม่หมอบอกไปคุณเปลี่ยนมาแล้วอ่ะ คุณเปลี่ยนมาแล้วบางคนอาจจะเปลี่ยนมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ได้ แล้วคุณรู้สึกดีขึ้น รู้สึก step หรือเลเวลของตัวเองมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรง step หรือเลเวลของตัวเองที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครนะ เราเปรียบเทียบกับตัวเราเองนี่แหละว่าเรารู้สึกมีความสุขมากขึ้น เรารู้สึกดีมากขึ้นกับการใช้ชีวิตแล้วเราเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็น keyword ในการใช้ชีวิตอ่ะคุณได้กุญแจหลายๆดอกมาแล้วที่จะไขปลดล็อกตัวเองในช่วงที่ผ่านมา แล้วสิ่งที่ แม่หมอเห็นพลังงานของคุณในวันนี้คุณก็รู้สึก โอเคขึ้นในการใช้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคุณโอเคมากๆเลยในช่วงนี้ แล้วมาให้ ไพ่ทาโร่นะคะช่วยบอกแม่หมอหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงที่ผ่านมา The Magician แล้วก็เก้าไม้นั่นแหละคุณใช้สติปัญญาในการที่ จะแก้ปัญหา คุณพยายามที่จะเรียนรู้เป็นเหมือนนักเวทอะ นักเวทนักเล่นแร่แปรธาตุ เอาพลังงานนู้นนี้นั้นมาพลังงานนี้ไม่ดีเปลี่ยนพลังงานนี้เป็นพลังงานลบคุณเอาออก คุณกำลังสนุกกับการ ขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเหมือนเป็นคนที่เริ่มเข้าใจเริ่มรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วอะ แล้วดูซิสิ่งที่คุณ ว้าวออกมา2ใบเลย The Lover แล้วก็ไพ่ใบนี้ The Star คุณรักตัวเองมากๆนะคุณเยียวยาตัวเองได้แล้วอะสิ่งที่แม่หมอเห็นอะ เยียวยาตัวเองได้แล้วแล้วก็รักตัวเองได้มากขึ้นเยอะเลย The Chariot พยายามที่จะ มุ่งหน้า3ดาบ แล้วก็7ดาบ มาดูซิว่าสภาวะที่คุณเจอนะ บอกเลยว่า คุณอยากที่จะให้คนที่คุณรักอะ เขาไปกับคุณด้วย ไปอยู่ในจุดที่ดีๆ ตอนนี้คุณเรียนรู้อะไรแล้วคุณรู้สึกตัวเบาสบายคุณโล่งคุณรู้สึกมีความสุขคุณอยากที่จะพาคนรักของคุณไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือใครก็ได้ที่คุณรักอ่ะให้เขาไปด้วยกันสิเฮ้ยมาจุดนี้มันโอเคนะคุณจะต้องเข้าใจตรงนั้นตรงนี้นะมันโอเคแต่มันยังไม่ได้อ่ะมันมี3ดาบกับ7ดาบเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นสภาวะที่มันติดมันเหมือนการสตั๊กอยู่การติดอยู่ในหลุมบ่อของความรู้สึกของคุณอ่ะ ในตอนนี้นะ คุณอยากที่จะให้เขาไปอยากที่จะให้เขาเห็นในสิ่งที่คุณได้เห็น ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า มัน คือเราหวังดีอ่ะ แม่หมอเข้าใจว่าคุณหวังดีแต่มันไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ตรงนี้เป็นกับดัก ในการขับเคลื่อน มันเป็นกับดักในการที่จะพัฒนาหรือเปลี่ยน วงโคจรชีวิตของคุณ แล้วคุณรู้กลไกแล้วคุณรู้ keyword แล้วคุณอยากจะให้คนอื่นรู้ด้วยอ่ะแต่ทีเนี้ยไม่รู้อ่ะทีเนี้ยเขาไม่รู้อ่ะ แล้วจะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวแม่หมอจะถามว่า แล้วหลังจากนี้ต่อไปคุณจะแก้ไขกับปัญหาที่มันติดที่มันเป็นกับดัก ในความคิดในความรู้สึกในอารมณ์ของคุณ ไม่ให้คุณโฟ พูดง่ายๆเลยไม่ให้คุณโฟ จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดี9เหรียญ5ไม้10ดาบ2ไม้ แล้วก็ The Emperor สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกสถานการณ์ของคุณนะ แม่หมอมองว่า ไพ่อยากจะบอกว่าคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน คุณต้องเชื่อมั่นคุณต้องทำตัวเองให้เขาเห็น ทำตัวเองให้เขาเห็นว่ามันดีจริงก่อน ยังไม่ต้องไปวิตกกังวลเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้เปลี่ยนคนอื่นได้เปลี่ยนคนที่เรารักได้ภายในข้ามคืนหรือภายในปีเดียวหรือภายในเดือนเดียวอะไรก็แล้วแต่ เพราะขนาดเรายังต้องเรียนรู้มาไม่รู้กี่ปี ดังนั้นคุณจะต้องขึ้นไปอยู่ในจุดที่โฟที่สุดของคุณก่อนโดยที่คุณจะต้อง เอาตัวเองเนี่ยเหมือนไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จก่อนเป็น The Emperor เป็น The Emperor ก่อนพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำ ให้เป็นคนที่ เอาเป็นว่าแม่หมอจะให้คุณเห็นถึงภาพนะคุณเห็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าเวลาเขาพูดอะไรกับใครอ่ะคนที่เขาบอกอ่ะทุกคนจะเชื่อเขาหมดเพราะไว้ใจ เพราะเขาไว้ใจคนคนนี้ที่เขาประสบความสำเร็จในอาชีพการงานการเงินคนดังๆก็ได้ ทุกคนจะไว้ใจเขาแล้วก็เชื่อเขานั่นแหละคือส่วนที่คุณจะต้องดำเนินไป ในตอนนี้คุณจะต้องไปอยู่ตอนนี้คุณพอใจในตัวเองก่อน9เหรียญเนี่ยคุณจะต้องมีความสุขกับตัวเองก่อนตอนนี้คุณไม่เดือดร้อนคุณไม่ได้เดือดร้อนตัวเองคุณไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นคนอื่นจะเชื่อใจไม่เชื่อใจคุณก็อีกเรื่องนึงปล่อยเขาไปก่อนแต่ในตอนนี้คุณจะต้องทำตัวเองให้โฟไปเรื่อยๆจาก9เหรียญไปเป็น Emperor ให้ได้ เพราะมันเป็นจุดที่จะ พูดคุยกันได้ง่ายขึ้น การชี้แจงกันได้ง่ายขึ้นให้คุณเห็นภาพอย่างที่แม่หมอยกตัวอย่างไปอ่ะพอเราประสบความสำเร็จในจุดที่สูงที่สุดได้แล้วเนี่ย เวลาเราพูดอะไรไปอ่ะคำพูดของเราจะศักดิ์สิทธิ์คำพูดของเราจะดูน่าเชื่อถือนั่นแหละคือส่วนที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย เป็นจุดที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยเพราะเขาเห็นถึงความสำเร็จของคุณแล้ว ในส่วนที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำนะคะหวังว่าคุณจะเข้าใจ แล้วแม่หมอจะดูว่า พฤษภาฟ้าใหม่ของคุณจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณจะมีความเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นกับคุณ จะมีความเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันจะเป็นฟ้าใหม่ของคุณในรูปแบบไหน หกไม้ชัยชนะ Victory ชัยชนะเป็นไพ่หกไม้เป็นไพ่ของชัยชนะที่คุณรอคอย คุณพยายามทำทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องอะไรอ่ะมาเนิ่นนานแล้วอ่ะไพ่หกไม้บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วนะฟ้าใหม่ของคุณอ่ะคุณจะได้รับชัยชนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักหรือใดๆก็ตามเป็นไพ่ที่ดีมากๆเป็นไพ่ที่อิ่มอกอิ่มใจหายเหนื่อย แล้วก็ King of Swords คือราชาผู้มีสติปัญญา ราชาผู้มีความรู้ความเฉลียวฉลาดผู้ที่นำเอาภูมิปัญญาภายในออกมาใช้ ให้เกิดประโยชน์ออกมาสร้างอำนาจวาสนาบารมีความถูกต้องไม่ใช่แค่การที่เราจะพูดลอยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคำพูดของคุณน่ะ จะมีอิทธิพลมากๆ แล้วก็แปดไม้แปดไม้เป็นการสื่อสารจริงๆเป็นการสื่อสารผ่านทางคำพูดเป็นการพัฒนาตัวเองจาก6ไม้ไป8ไม้อ่ะ แม่หมอว่าคุณน่ะจะได้พัฒนาตัวเองเร็วมากๆเลยนะพฤษภาฟ้าใหม่ของคุณเนี่ยแล้วก็สี่เหรียญสี่เหรียญบ่งบอกถึงการที่คุณหันกลับมาดูแลตัวเองได้ทั้งในด้านการเงินการงาน ทุกอย่างคุณจะอยู่ในจุดที่ไม่เดือดร้อน แล้วก็ The Sun เนี่ยยังไงก็ต้องออกนะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้พฤษภาฟ้าใหม่ของคุณเป็นอะไรที่คุณรอคอยความสำเร็จได้เลยอะหกไม้ The Sun น่ะบ่งบอกถึงความสำเร็จในทุกด้านน่ะ เป็นจุดที่ เหนือคำบรรยายมันเป็นจุดที่ คุณต้องการ นี่คือพลังงานที่อยากที่จะบอกกับคุณในวันนี้นะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการมันถึงเวลาแล้วฟ้าใหม่ของคุณกำลังจะเปิดแบบสว่างไสวเป็น The Sun เนี่ยคือแบบสว่างไสวมากๆเป็นอะไรที่น่าชื่นใจนะแม่หมอว่า เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี The Empress ใต้สำรับเป็น The Empress ก็ คนที่รอคอยบุญวาสนาบารมีต่างๆที่คุณสะสมมาแล้วอะตั้งแต่อดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยมันถึงช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ในฟ้าใหม่เนี้ยพฤษภาเนี้ยหลังจากพฤษภาเนี้ยพลังงานของคุณจะดีขึ้นโฟขึ้นอยู่ในจุดที่นั่งบัลลังก์ของตัวเอง อยู่ในจุดที่สบายมากขึ้นถ้าคุณรอคอยความสุขสบายนะ คุณจะได้สบายมากขึ้นโดยที่แม่หมอจะไม่บอกถึงสภาวะความสบายนะว่าอยู่ในจุดไหนเพราะจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่จะบอกแม่หมอว่ายังเลยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่รวยยังไม่อะไรอย่าไปโฟกัสเรื่องนั้นนะ แม่หมออยากจะให้คุณโฟกัสเรื่องพลังงานข้างในและความสุขแก่นแท้ความมั่งคั่งที่คุณสามารถมีได้เพราะว่าตัวเพื่อนๆทุกๆคนหลายๆคนที่เป็นคล้ายๆแม่หมอว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปขับ รถหรูมีบ้านสวยแต่เราก็รู้สึกมั่งคั่งได้เราก็จะรู้สึกมีความสุขได้แล้วเราก็รู้สึกทำในส่วนที่ ตัวเราเองนี่แหละได้ทำได้ดีที่สุดในชีวิต ของเรา มันคือความภูมิใจ แล้วสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้แม่หมอเห็นถึงความภูมิใจที่คุณจะได้รับ คุณจะมีความสุขอย่างแท้จริงมากๆ มีความสุขมากๆเลย แล้วก็ ก่อนปิดคลิปแม่หมอจะให้ไพ่ข้อความนะคะ ขอให้ไพ่ข้อความสัก3ใบแล้วกัน เป็นการ แนะนำนะคะ เป็นการแนะนำแนวทางให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ แม่หมอเห็น อะไรแวบๆ ไพ่มันเหมือนมันเปิดอยู่ไหม ดูซิ เสียเวลานิดนึงนะ ถ้าอยากจะเป็นข้อความของคุณจริงๆ ก็ให้แม่หมอเห็นให้ชัดเจน แต่ถ้าหาไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่แม่หมอเหมือนเห็นแวบๆว่าไพ่มันเปิด โอเค ไม่เป็นไร จงจำไว้ว่าไม่มีใครจะมาทำร้ายใจคุณได้นอกจากใจของคุณเอง จงปิดโอกาสความเศร้าความเสียใจ แต่จงเปิดโอกาสให้ใจของตัวเองได้มีความสุข ดังนั้นจะต้องโฟกัสมาที่ความเป็นตัวเอง ใส่ใจตัวเอง อย่างที่หลายๆคลิปช่วงที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะให้คุณได้มาโฟกัสกับ ตัวตน ความเชื่อศรัทธาในตัวเอง และทำให้ตัวเองได้มีความสุขโอบกอดตัวเองแบบไร้เงื่อนไขจริงๆ หลีกเลี่ยงการปะทะในช่วงนี้มันจะทำลายพลังงานในตัวคุณออกไปนะ อย่างที่บอกไปนะ คุณจะรู้ว่า เราอธิบายให้เขาฟังละแล้วเขายังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องวาง เพราะคุณจะรู้แล้วยิ่งอธิบายยิ่งทะเลาะกันแล้วก็พลังงานของคุณเสียด้วย ดังนั้นเรื่องบางเรื่องที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยก็วางลงซะเพื่อ save พลังงานของคุณไว้เพื่อรอรับความมั่งคั่ง รอรับ The Sun รอรับสิ่งที่ ดีๆอ่ะที่มันกำลังจะเกิด ขึ้นกับคุณอ่ะออกมา2ใบเลย โอ้ว้าว คุณไม่ได้อยู่ลำพังเพียงคนเดียว ให้คุณรู้ไว้ว่ายังมีพลังงานดีๆที่ คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ โอเค เป็นอะไรที่น่ารักมาก แล้วก็อีกใบหนึ่งหลุดออกมาก็คือเจริญก้าวหน้าแน่นอนที่สุดอย่างที่แม่หมอบอกไปไพ่ออกมา support ได้ดีมากๆเลยขอให้คุณรับพลังงานในวันนี้ไว้ แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่ามันตรง ทุกประเด็นเลยเนี่ยแสดงว่ามันคือพลังงานของคุณ แล้วคุณจะได้มีความเจริญก้าวหน้าในการใช้ชีวิตในทุกๆด้านเลยในสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ ก็วันนี้หวังว่าคุณจะมีความสุขในการชมคลิปนี้แล้วคุณก็เตรียมรับกับฟ้าใหม่ของคุณที่มันจะเป็นฟ้าที่เปิดสว่างมากๆ และทำให้ ฟ้าในชีวิตของคุณเนี่ยมันเปิดไป ในทุกๆปีเลย เพราะเป็นการเปิดก๊อกในสิ่งที่แม่หมอเห็นมันจะเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฟ้าของคุณจะสดใสขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ